ข้าวข้างบนสุดอะ จะ
คุณเอ็กไปเปล่า
บอกเก้า
ถามเขาเอาเยอะไหม
ถ้าคุณเอ็กไม่ไปกฐินไป
น่าจะ
ถ้าคุณเอ็กไปกฐินจะอยู่นี่
ไปก็ได้
โอเคครับ
คุณกฐิน
สวัสดีค่ะคุณจอน
ผมขอเป็นโต๊ะหนึ่งอัน
ขอไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะขายค่ะขายได้ไหมคะโอ้
ผมขอ โอเค นะผมไม่ขอ
คุณจอน เอาสีอะไรคะ
สีและที่อะไรก็ได้ที่มันกินแล้วอิ่มๆครับ ถือว่าคุณกฐินอยู่เป็น แต่ผมเพื่อเป็นการไม่น่าเกลียด ก็จ่ายตังค์
โอ้โห
สิ่งที่ขาดไปขอกระโทนี่เพื่อนรักผมโอเคเด้อ
อุ๊ย
โอเคไหม
โอเคค่ะ
ถ้าขาดเนี่ยเท่าไหร่ปกติเท่าไหร่200ป่ะ
ใช่ค่ะ
เดินมาขอเลย โทนี่ขอ180ค่ะ
อืม อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ คุณจอนไม่มีตังค์หรอคะถึงให้กฐินไปขอกับคุณเนี่ย
ใช่ครับผมไม่ค่อยไปตามผมใช้กระเป๋าเดียวกับโทนี่ฮะแล้วแบบว่า
อ๋อ
ผมไม่ค่อยได้เจอโทนี่ฮะโทนี่ก็เลยคุมตังค์ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวกฐินไปบอกว่าคุณจอนติดค่าปิ่นโตไว้โอเคไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้างั้นเอาคืนไปก่อนค่ะ20
ไม่เป็นไรครับ ถือว่าผมช่วยโทนี่ออก หรือคุณกฐินอยากได้เงินจากโทนี่คนเดียว ก็คือผมมาเลย
อยากได้จากคุณจรค่ะ
อืม ปากไม่ตรงกับใจ
<laughs> อยากได้จากคุณจรมากกว่าค่ะ
ปากไม่ตรงกับใจ คิดดีๆคิดดี
ทำไมคุณจรถึงให้กฐินไปเก็บกับคุณโทนี่ล่ะคะสตีฟก็อีกคนนึง
ๆเพราะผมไม่มีตังค์
คุณสตีฟก็อีกคนนึงก็บอกว่าซื้อปิ่นโตกฐินแล้วก็บอกว่า ไม่ค่อยเจอพี่เขาให้กฐินเอาไปให้เขาแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ถูกต้องครับ ก็เงินมันอยู่ที่วันไง
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวกฐินไปเก็บกับคุณโทนี่ก็ได้ค่ะถ้าเขาเข้ามาแล้ว
ใช่ใช่ ได้เลย ขอบคุณครับเดี๋ยวไว้เจอหน้าใหม่ผมเอาอีก
ขอบคุณค่ะ ไม่สน เดี๋ยวบอกเคไลน์ก่อน เคไลน์ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวโดนด่าอีก ขายปิ่นโตต่อดีกว่าสวัสดีค่ะหิวข้าวหรือเปล่าคะ
จะโดนกฐินแย่งลูกค้ามากกว่า
ก็คนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ของกฐินมันสดมันอร่อยแล้วก็คนขายน่ารักด้วยไง
โอ้โห
อ่ะ perfect สุดๆเลย
โอ้โหหัวหมาป่าน่ารักน่ารัก
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าอยู่ที่ไหนคะ
นะครับ
โอ้โห
อะไรนะครับ
เออซื้อปิ่นโตใช่ไหมคะคุณลูกค้าอยู่ไหน
เอาไปเลย
ใช่ครับ
คะ
ยอมแพ้
อยู่ที่ตัดไม้ครับผม
ยอมแพ้แล้ว
ที่ตัดไม้เหรอคะกี่ปิ่นคะ
สามครับ
สามปิ่นนะคะ
ขอให้รถคว่ำ
โอเคค่ะรอสักครู่นะคะกฐินกำลัง
ได้ครับ
ขอให้รถคว่ำ
ทำ
นานไหมครับ
ไม่นานค่ะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวไปแล้วค่ะ
จริงนะครับ
จริงค่ะเนี่ยวิ่งไปแล้วค่ะ <laughs>
วิ่งเลยเหรอครับ
เออเดี๋ยวจะช้าเพราะว่าเราคุยกันตอนนี้แหละค่ะ <laughs> งั้นแค่นี้นะคะเดี๋ยวกฐินไปแล้วค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เสียงเหมือนคุณเบอร์ลินเลยอ่ะทุกคน อ้าว อ้าว <laughs> เออ เออเราจะต้องไม่ประมาทเราจะต้องเอาข้าวไปให้ลูกค้าเราให้ได้ <laughs> ไม่เราจะต้องไม่ประมาท <laughs> คือกฐินเป็นห่วงเพื่อนกลัวเพื่อนตายอะกลัวเพื่อนไม่ได้กินข้าวก็เลยรีบค่ะแต่ว่าตัวเองอะเป็นอะไรก็เป็นได้แต่เพื่อนห้ามเป็นอะไรเด็ดขาดเลย หัว โอ้ยยยยย โอ้ โอ้ โอ้คน โอ้ยเมื่อกี้แบบว่าโอ้ย ไม่มีใครเห็นหรอกเนาะไม่มีใครเห็นเนาะ ว่า <laughs> ช้าไหมคะ
ขำเฉย
เออเมื่อกี้ไม่เห็นอะไรใช่ไหมคะโอเคค่ะตัวเต็มหรือเปล่าคะ
ไม่เซลครับแต่เห็นมอไซค์กิ้ง
<laughs> ไม่กิ้งค่ะมันแบบว่า ตั้งมันก็อยู่ตัวของมันนะคะมันไม่ได้ล้มเลยค่ะ
โอเคครับ
เนี่ยเห็นไหมจอดแบบว่าสวยมากเลยค่ะน่ะ
คุณกฐิน
ขา
ไม่สวยอะโกหก
<laughs>
ให้ตั๋วเงินแดงกับตัง400นะตังติดลบเพิ่งเห็น
ตั๋วเงินแดงกับตัง400อะไรนะคะงงอ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
จ่ายแทนข้าวกล่อง ไอ ถูกคนไหม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ว่าเราได้ยินเสียงคุ้นๆเดี๋ยวกฐินเมมเบอร์กัน
จำเสียงผมได้ไง
ใช่ค่ะจำได้ค่ะแต่ว่าไม่ได้มีเบอร์กันเดี๋ยวกฐินเมมเบอร์ไว้ก่อน
วันหลังต้องปลอมเสียงฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ย เสียงดังมากเลยค่ะ ตั้งใจทำงานนะคะระวังหิวข้าวนะคะมันไกลมากเลยค่ะเข้าใจไหมคะ
ล้อเล่นครับล้อเล่น อ๋อครับเกือบล่วงแล้วครับกระพริบปิบปิบแล้วครับ
ค่ะกฐินก็เกือบล่วงเหมือนกันค่ะขับมาไกลมากเลยค่ะ
<coughs> ไม่น่าแปลกหรอกถ้าคุณกฐินขับมอไซค์อ่ะ
ชื่อว่าอะไรนะเมอร์ลินใช่ไหมเมอร์ลิน เมอร์ลินแบบนี้เหรอมั้ง ชื่อคุณเมอร์ลินโอเค ไปก่อนนะคะ
ขับกลับดีๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าคว่ำนะครับ
อ๋อค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะหนูใจหายใจคว่ำมากเลยหนูขอเติมพลังก่อน เกือบ
นั้น
อะไรนะ
เพิ่งตัดผมแล้วเนี่ย
คือเราไม่รีนี่หรือเปล่า
อ๋อเออว่ะเออพี่ไม่ได้รีไปเอ็มลืมโทษที
คุณจอนคะ
ว่าครับ
ว่าไงคืออะไร
นี่ไง คุณโทนี่เข้ามาแล้วค่ะไปเบิกตังมาเร็ว
คืออะไรว่าไง
เราได้ตังค์หรือยัง
ยัง
ไม่พี่เธอเห็นต้องไปเบิก
ยังค่ะยัง
อ๋อโทนี่ไปแล้วครับโทนี่ไปแล้วโทนี่บอกว่า
อ้าวโอเคค่ะ
ขอตังค์
ถ้าเกิดไม่ติดต่อเขาตอนในประมาณในคืนนี้ไม่ต้องตังค์ครับ
เหมือนรีอ่ะ
อ้าว
ขอตังค์
ใช่
พันนึง
คุณครูกระดิ่งต้องส่งข้อความไปบอกไว้นะล่วงหน้าครับ
เออ
อ้าวจริงเหรอคะ
จริงใช่ครับใช่ใช่
มีข้าวกล่องไหมครับกฐิน
มี
กฐินฮะ
ค่ะมีค่ะ
ซื้อ
สองกล่องครับ
ซื้อปิ่นโตหน่อยฮะ
เลขอะไรคะ
65ครับ
ตัวไม่เต็มนะคะ
ไม่ครับว่างว่างมากเลยครับ
กฐินเลข98ค่ะ เลขอะไรคะ
เออ259ฮะ เอาสองนะ
เลข98ค่ะขอบคุณค่ะ มีใครเอาอีกไหมคะ ขอบคุณค่ะ
งับ
นาย ชื่ออะไรฮะ
จักรยานใครอ่ะ
เดวิลอ๋อ
จักรยานใครหรอเขาขอยืมได้ไหม
ผู้เล่นใหม่อะฮะ
อืมไม่รู้น่ะ
เขาจะทำอะไรดีอะฮะอะไรราคาดีมั่ง
อุ้ย อุ้ยโอ้ยขอโทษ
อ๋อขอบคุณฮะเดวิล
sorry
ค่ะ
เราทำอะไรดีน้อง
เราอะเขาแนะนำทำปูอะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คนละร้อยค่ะ
เออใช่ใช่นี่แหละ เขามาขอผม100อ่ะเออผมก็ให้เขาไปแล้วเขาก็ลงมาต่อยผมอะ อย่างสุดเลยอ่ะ
เลขอะไรคุณ ใช่เปล่าอ่ะ
อุ๊ย เออคุณ
หน้าแก่ขนาดนี้ใช่แหละ
โอ้ยคุณก็ไม่หล่อเหมือนกันนั่นแหละเลข 98 <laughs> จริงๆคุณไม่หล่อเลย
เลขอะไร
อ่ะค่อยดูดีขึ้นหน่อย อะไรโทนี่ไม่เก็บก่อนกฐินเล็ก 98
เก็บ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 ก่อน
<laughs> เก็บก่อน มันหลบได้หรือเปล่าคุณ
ลองดิ
อ่ะ
ลองวะ
ลองครับ โอ้ยคุณมันหลบไม่ได้
อ่ะ
เอ้ามันหลบไม่ได้เหรอ
เอา พี่กวิน
เดี๋ยวไปส่งโรงพยาบาลให้ฮะ
ได้ครับ
ก็เขาอยากลองหลบผมไม่ได้ผิดอะไรเลยนะเนี่ย
เอ้า เอ้าหนูโดนปล้นหรือเปล่าอ่ะ
อุ๊ย ปนละตก
คุณทำอะไรหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยหนูโดนปล้นหรือเปล่าอ่ะหนูจะต้องแบบว่าหนูจะต้องแบบ หนูจะต้องไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ หนูจะต้องไม่รู้เรื่องด้วยใช่ไหมคะ
เอ้า แล้วก็อ๋อ
อ่าครับ ได้ครับ
โดนแทง
คือผมมัน
ใช่ผมแทงเขาเองอะ
อ๋อโอเคครับ
อันนี้ผม F12 แล้วก็คือจบแล้วเนาะ
นี่ใครอะ ใครอะ
นาซาครับ
ตำรวจ พอที่จะทำเร็วไหม
300เร็วไหม
ครับหมอเลขอะไรเดี๋ยวโอนให้
2 5 4
300
คุณหมอคะ
เราเจอกันเฉยเลยอะ
เลขอะไรครับหมอ
เลข
2อะไรนะ
291เอ้ย219 219
เลข
เก็บตังค์ที่คุณโทนี่ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
เรียกแล้วครับผม อ้าว คุณหมอผมให้ผิดอ่ะให้เขาคืนเขาหน่อย
เก็บตังค์ที่คุณโทนี่ได้เลยนะคะขอบคุณนะคะ
เอ้ย
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
เป็นโตอ่ะ
ผมฆ่ามัน
เอาเป็นโตคุณคืนไปดิเป็นโตคุณหาย
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
เอาให้นั่นไป
อ๋อโอเคค่ะ
มีอะไรพูดมามีอะไร น้ำลายมึงอาจจะพูดอะไร
เฮ้ยน้ำลายอะไรวะ
นี่คุย
มาคุยตรงนี้มาคุยตรงนี้มา
มาที่แบบกูมา
เอ้าโทนี่ยังไม่ได้ให้ตังค์400กระถินเลยอ่ะข้าเป็นโตข้าเป็นโตข้าเป็นโต
เอาเพื่อนไหน
โทนี่ให้เราหรือเปล่าอ่ะลืมเลยอ่ะ
เดี๋ยวเชื่อ
ให้เรามั้ง ให้เราเหรอยังไม่ได้ให้เลยอ่ะใช่หรือเปล่า
โปหายไปไหนเราไม่รู้อ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
รู้สึกโดนอุ้มแน่เลยตรงนะ
ไม่มั้งแต่ไม่เห็นเขาอุ้มใครเลยนะ
ถึงนะครับพี่กฐิน
ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันครับครับผม
มาแล้วครับพี่มาแล้วครับ
แหม่มันจังหอมฉุย พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ก็อีเดียวอยู่เลย
เอาปิ่นโตไหมคะ
เมื่อวาน ไม่เอาค่ะ
เอาครับ
โอ๊ย
เอ้ย ขอบคุณค่ะ เลขอะไรคะ กี่อันคะก็ที่เหลือ8อันค่ะ
เอาอันหนึ่งครับ 309ครับ
อันหนึ่ง 309
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา พี่เห็นเตาปะ
ขอบคุณค่ะ
เลขอะไรครับ
พี่เห็นเตาปะ
กฐินเลข 98ค่ะ
เต้าไป
เอ้ย 3374ค่ะ374
เต้าไปกับลูกเจี๊ยบ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ปิ่นโตไหมคะใกล้หมดแล้วค่ะปิ่นโตไหมคะเอาปิ่นโตไหมคะใกล้หมดแล้วค่ะ
เอาชิ้นหนึ่งก็ได้นะคะ
อันนึงนะคะตรงนี้เลยค่ะด่วนๆเลย เลข107ใช่ไหมคะ
ใช่นะครับ
กฐิน3ขอบคุณค่ะ ปิ่นโตไหมคะใกล้หมดแล้วค่ะ ฟาใจฟาใจฟาใจเดี๋ยวหลังประเทศอันนี้กลับมาอีกหรือเปล่า
มา
โอเคเราไปทำอะไรกันดีกฐินจะไปตัดไม้นะ
ตัดไม้หรอราคามันดีหรอ
ก็กฐินนะไม่ได้ขายแต่กฐินจะตัดส่งแก๊งแต่ว่าฟาใจตัดขายก็ได้เนี่ย
อ๋อ ได้
โอเค ราคาดีนะ44เลยนะแบบ40อัพอะค่อยขายมัน น้ำหนักเบาด้วย
ซื้อที่ขุดอะไรอ่ะ
ซื้อที่ตัดซื้อขวานอ่ะมันชื่อว่าอะไรนะเดี๋ยวดูก่อน ขวานเหรออีโตไม่ใช่อีโตลืมอีโตหรือเปล่าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณกฐินระวังนะขาย
ค่ะ
ขายฟู้ดแพนด้า
อ๋อไม่ได้ใส่ชุดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เดี๋ยวโดนปรับ200,000
โอเคค่ะ
ไม่แต่ถ้าเราทำกินเองได้ใช่ไหมคะ
นั่นน่ะสิเนาะ ฟาใจฟาใจเดี๋ยวให้หลังประเทศเรียแล้วเดี๋ยวกฐินนะไปดูขวานให้อีกทีนึงว่ามันชื่อว่าอะไรแล้วค่อยซื้อโอเคป่ะ
แต่เราทำกินเอง
ขอบคุณนะคะที่เตือน
เราทำกินเองได้ไม่ใช่หรอ
ใช่แต่ว่ากฐินนะบินเข้าแล้วบินออกไงแล้วทีเนี้ยพอเข้ามาแล้วมันจะไอ้นี่ไงไฟมันจะดับไงก็เลยแบบยังไม่ได้ไปใส่ชุดไง
แต่ว่าถ้าเราทำอย่างเช่นเราเอาส่วนผสมมาผสมแล้วแต่เราไม่ได้ใส่ชุดได้ใช่ไหม
ได้แต่ว่าทำกินเองได้
ต้องใส่ชุด
เอาง่ายคือถ้าจะขายเมื่อไหร่ปุ๊บต้องใส่ชุด
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าสมมุติแค่ผสมอาหารผสมอะ ผสมเพื่อจะเอาเตรียมตัวไปขายอะเข้าใจไหม
ทำได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าไปขายอะไม่ได้แบบกฐินแบบเมื่อกี้
อ๋อโอเคได้ เข้าใจแล้ว
ปาบินปาเดี๋ยวมันโลแบ็ก
เผื่อความซวยมาเยือนคุณกฐิน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไป จะได้ปิดจ็อบแล้วใช่ค่ะเหลืออีก4ปิ่นน่ะ อีก4ปิ่นเองอะเดี๋ยวหนูเก็บไว้กินดีอะ เก็บไว้กินก็ได้8อันเก็บไว้กินก็ได้ ไม่อันนี้ละเดี๋ยวไปออกงานแล้วก็8ปิ่นโตเก็บไว้ในตัวเอาไว้กินพรุ่งนี้ด้วยโอเคไหมคะ พอแล้ว บินดีกว่าเดี๋ยวหนูพักผ่อนแล้วนะคะแล้วก็ เจอกันใหม่ มีเงินเท่าไหร่แล้วประมาณเกือบ50,000แล้วค่ะเท่าไหร่อ่ะอุ๊ยอย่าบอกว่าเกือบ50,000ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องหักเงินเข้าแก๊งอีก 3,000 อ่ะ เดี๋ยวหนูลงโกโปรแล้วนะคะเจอกันอีกทีประมาณ แต่ตอนกลางคืนไม่อยากมาโกโปรแล้วอ่ะหนูไม่อยากโกโปรแล้วอ่ะตอนกลางคืนอ่ะ คืนนี้ไม่ได้โกโปรนะคะโอเคไหม โอเคไหมคืนนี้ไม่ได้โกโปรนะคะ แล้วก็ เจอกันอีกทีพรุ่งนี้เลยนะคะคืนนี้ไม่ได้โกโปรแล้วนะคะเดี๋ยวหนูไปตัดไม้แล้วก็เอาของให้พี่มะลิแล้วก็ เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้น่าจะมาปลดหนี้เลย พรุ่งนี้น่าจะมาปลดหนี้เลย
อยากให้วันนี้ เป็นแบบวันนั้น ที่เราหลบฝนอยู่ด้วยกัน มีร่มแค่หนึ่ง กับใจที่เริ่มสั่น นี่หนาวหรือว่าหวั่นไหวเพราะใกล้เธอ Yeah นี่ไม่ได้หนาวหรอกแต่ตัวของเธอมันน่ากอดถ้าฝนมันตกลงมาไม่ช้าไม่
วันนี้ไม่ได้โกโปรต่อแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะคะ
น้ำอุ่นมาเช็ดตัวแล้วกลัวว่าเธอจะมีไข้
ใช่
And I just wanna see you smile และกลิ่นของเธอมันหอมจนฉันไม ไม่อยากจะหนีไปไหน มันมีคำถามมากมายที่ยังไม่กล้าจะพูดออกไป เพราะกลัวคำตอบสุดท้ายเธอเองจะไม่ได้คิด
มันไม่มีอะไรหรอกค่ะ ตอนกลางคืนอ่ะไม่ค่อยมีอะไรเกี่ยวกับหนูเลยอ่ะแบบไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวหนูก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ เก็บของฟาร์มฟาร์มฟาร์ม แล้วพรุ่งนี้ก็มาหาตังค์กับทุกคนต่อ
จริงแค่อยากรู้ว่าเธอน่ะคิดเหมือนฉันไหม อยากให้เธอมองตา ไม่รู้เมื่อไหร เธอจะได้ตอบมัน
พักผ่อนเยอะๆนะคะพี่มู
ถ้าเกิดเธอเหงาและเธอเองก็ไม่มีใครนะแค่นะ be the one ที่ตื่นนอนอยู่ตรงใกล้ๆเธอเห็นเธอยิ้มก่อนใครส่งเข้านอนปลอดภัยกอดฉันไว้อุ่นใจมันคงจะดีนะ ได้ทำแค่นี้ก็ดีละ จะเป็นไปอีกกี่ปีถ้าอยู่ตรงนี้ก็คงไม่หนีนะเชื่อฉันเธอไม่ต้องไปเชื่อใคร อยู่ตรงนี้ไม่ถอดใจกอดฉันไว้อย่ากอดใครแต่ตั้งคำถามแต่ไม่กล้าถามเธอสักครั้ง ได้แต่ตั้งความหวังข้างในหัวใจ ที่จริงแค่อยากรู้ว่าเธอได้คิดเหมือนฉันไหม อยากให้เธอมองตา ไม่รู้เมื่อไหร เธอจะ
ถ้าวันหนึ่งหนูไม่มีผมหน้าม้ามันจะสวยหรือเปล่า
มีคำถามในใจที่ต้องบอก ที่จริงแค่อยากรู้ว่าเธอได้คิดเหมือนฉันไหม อยากให้เธอมองตา ไม่รู้เมื่อไหร เธอจะได้ตอบมันสักที ก็มีคำถามในใจที่อยากให้ตอบสักทีเอ้ยก็เป็นคำถามในใจถ้าตอบมันได้ก็ดีเอ้ยก็มีคำถามในใจที่อยากให้ตอบสักทีเอ้ยก็ตอบสักทีเออ
หนูเป็นสิวอะดูดิโคตรใหญ่เลยอะตรงเนี้ยเต็มเลยสิวอะกับตรงเนี้ย ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ คืนนี้ไม่ได้ stream ด้วยนะคะ เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็อยู่ ดูกระถินขายปิ่นโตทั้งวันทั้งวันทุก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 วันเลย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ พี่มูไปก่อนนะคะกฐินจะยังอยู่ในเมืองแต่พี่มูไปแล้วนะคะ พี่มูไม่ได้โกโปรนะคะคืนนี้บ๊ายบายค่ะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ